ในโลกของงานก่อสร้างยุคใหม่ที่ทุกวินาทีมีค่า เครื่องจักรที่สามารถตอบโจทย์ความเร็ว ความแม่นยำและความคุ้มค่ากลายเป็นหัวใจสำคัญของทุกโปรเจกต์ และวันนี้ Drive X จะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถขุดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นคือ 2026 ThaiEarthMover X550 รถขุดระดับ Heavy Duty ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพงานในประเทศไทย ตั้งแต่งานถนนงานสำรวจพื้นที่ไปจนถึงงานเหมืองและงานขุดระดับลึก เรียกได้ว่าเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งกำลังและความประหยัดในคันเดียว เมื่อมองครั้งแรก ThaiEarthMover X550 จะให้ความรู้สึกที่มั่นคงแข็งแรงและทรงพลังตัวเครื่องดีไซน์ใหม่ปี 2026 ปรับโฉมให้มีความทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะของ ThaiEarthMover มากขึ้นไฟหน้า LED แบบใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืน กระจกบานใหญ่ขึ้นรอบทิศทาง 360 องศาทำให้คนขับควบคุมได้ง่ายขึ้นรวมถึงระบบกันสะเทือนของห้องโดยสารที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงไม่เหนื่อยจนเกินไป มาดูกำลังกันบ้าง ThaiEarthMover X550 มาพร้อมเครื่องยนต์กำลังสูงที่ปรับจูนให้เหมาะกับสภาพอากาศและงานหนักในประเทศไทยโดยเฉพาะ ใช้น้ำมันน้อยลงแต่ให้แรงบิดสูงขึ้นทำให้เวลาลงดินหรือเจอดินแข็งระยะการขุดยังคงนิ่งและทรงพลัง ระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ตอบสนองรวดเร็ว แม่นยำและไม่หน่วงทำให้ทุกจังหวะขององค์การขุดการยกการหมุนมีความลื่นไหลควบคุมง่าย แม้ผู้ควบคุมจะเป็นมือใหม่ก็ยังสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น อีกหนึ่งจุดเด่นของ X550 คือโครงสร้างตัวรถที่ใช้วัสดุเหล็กผสมสูตรใหม่ที่มีความแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นและลดการสึกหรอของช่วงล่าง ตัวแทร็กถูกออกแบบให้เกาะพื้นได้ดีแม้บนพื้นลื่น หรือพื้นที่ที่มีโคลนมากกว่าปกติ เหมาะกับสภาพพื้นที่ในหลายจังหวัดของไทย นอกจากนี้ตัวกระบอกไฮดรอลิกยังได้รับการซีลแบบใหม่ ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดโอกาสการรั่วซึมที่เป็นปัญหาของรถขุดหลายรุ่นในอดีต เข้ามาภายในห้องโดยสาร ThaiEarthMover X550 ให้บรรยากาศที่ทันสมัยมากขึ้นเบาะนั่งแบบ support หลังเต็มรูปแบบ ปรับไฟฟ้ารองรับการใช้งานยาวนานมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่เย็นเร็วและประหยัดไฟจึงเหมาะมากสำหรับการทำงานกลางแดดประเทศไทยที่ร้อนจัด หน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลใหม่ใช้งานง่าย แสดงผลทุกระบบชัดเจนรวมถึงการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ใช้งานรู้ได้ทันทีว่าควรเช็คส่วนไหนก่อนเกิดปัญหาใหญ่ ลดต้นทุนการซ่อมบำรุงลงอย่างมาก อีกความพิเศษของ X550 คือระบบช่วยควบคุมอัจฉริยะ Smart Dig 3.0 ที่ช่วยคำนวณระดับความลึกมุมบูมและการทรงตัวแบบอัตโนมัติทำให้ผู้ควบคุมทำงานได้แม่นยำกว่าเดิม ลดข้อผิดพลาดขณะขุดลงได้หลายเท่า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานถมงานทำคลองงานปรับพื้นที่หรือแม้แต่งานที่ต้องใช้ความละเอียดสูงในไซต์งานต่างจังหวัดที่มีพื้นที่ไม่สม่ำเสมอ ด้านความปลอดภัย ThaiEarthMover X550 ก็จัดเต็มระบบกล้องรอบคัน 4 จุดพร้อมเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเมื่อกำลังหมุนและมีสิ่งกีดขวางใกล้ตัว ช่วยลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุในไซต์งานที่มีคนจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีระบบบล็อกความปลอดภัยอัตโนมัติเมื่อคนขับออกจากที่นั่ง ทำให้มั่นใจได้ว่าเครื่องจะไม่ทำงานโดยไม่ตั้งใจ ระบบเบรกฉุกเฉินถูกปรับให้ตอบสนองเร็วขึ้น โดยเฉพาะเวลาทำงานบนพื้นที่ลาดเอียงหรือพื้นหินกรวดที่มีโอกาสลื่น สำหรับต้นทุนการดูแลรักษา ThaiEarthMover X550 มีข้อดีที่หลายคนชื่นชอบเนื่องจากอะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงและศูนย์บริการในประเทศไทยมีครอบคลุมมากขึ้นในปี 2026 ทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องเสียเวลาและค่าเดินทางมากเพื่อซ่อมบำรุง ตัวเครื่องยังสามารถใช้ได้กับน้ำมันหลายเกรด ไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะเกรดพรีเมียม ทำให้ประหยัดค่าดำเนินงานได้มากในระยะยาว การทดลองใช้งานจริงในหลายไซต์งานให้ผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ ทีมงานของเราที่ Drive X ได้นำ X550 ไปทดลองทั้งงานขุดดินทั่วไปงานตักหินงานขุดคลอง และงานลากวัสดุหนักผลลัพธ์ที่ได้ คือเครื่องตอบสนองดีมากไม่มีอาการเร่งไม่ขึ้นหรือไฮดรอลิกอืดแม้จะใช้งานต่อเนื่องหลายชั่วโมง ระบบกันร้อนทำงานดีทำให้เครื่องไม่ overheat แม้ตอนกลางวันอุณหภูมิสูงเกิน 38 องศาเซลเซียส ซึ่งถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญสำหรับสภาพอากาศไทย หลายคนสงสัยว่า X550 เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะทั้งผู้รับเหมาใหญ่ที่ต้องการเครื่องทนงานหนัก และผู้รับเหมารายย่อยที่ต้องการเครื่องที่คุ้มค่าและใช้งานง่าย คุณภาพแบบนี้แต่ราคายังแข่งขันได้ดีเหมาะกับตลาดปี 2026 ที่ต้องการความประหยัดและคงทนมากขึ้น จุดนี้ทำให้หลายบริษัทหันมามอง ThaiEarthMover มากขึ้นเพราะต้นทุนระยะยาวคุ้มกว่าแบรนด์ต่างประเทศหลายเจ้า อีกเรื่องที่น่าสนใจคือการออกแบบให้รองรับอุปกรณ์เสริมหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นหัวเจาะหัวคีบหัวตักหลายขนาดหรือใบมีดหน้าต่างหน้าต่างทำให้ X550 กลายเป็นรถที่ปรับใช้กับงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนคลองเกษตร หรือแม้แต่งานขนาดใหญ่ในภาคอุตสาหกรรม หลังจากได้ทดสอบทั้งวันทีมงาน Drive X มีความเห็นตรงกันว่า ThaiEarthMover X550 เป็นรถขุดที่สมดุลที่สุดในปี 2026 ทั้งกำลังความประหยัดความนุ่มนวลของระบบควบคุมความทนทานและค่าใช้จ่ายในการดูแลถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับผู้ประกอบการไทยที่ต้องการสร้างกำไรระยะยาว ไม่ใช่แค่หวังใช้งานชั่วคราว และนี่คือประสบการณ์เต็มรูปแบบของเรากับ 2026 ThaiEarthMover X550 หากใครกำลังมองหารถขุดที่จะอยู่คู่กับธุรกิจหลายปีโดยไม่งอแง ไม่กินน้ำมันเกินจำเป็นและให้ประสิทธิภาพระดับสูงคันนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาดไทยปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย Drive X หวังว่าการรีวิววันนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากมีรุ่นอื่นอยากให้เราทดสอบคอมเมนต์บอกเราได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชม